อัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้ว หน้าปกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใคร search มาเจอคลิปเราหน้าปกก็จะออกประมาณนี้ เราพอใจหรือเปล่า ถ้าเราพอใจก็เอาหน้าปกนี้เลย แต่ถ้าเราไม่พอใจเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ แต่จะเปลี่ยนในหน้าแอปของ YouTube ไม่ได้นะท่านผู้ชม การเปลี่ยนของเราต้องไปเปลี่ยนที่ Google Chrome นะครับทำให้เสมือนว่าเราทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ ตรงนั้นจะเปลี่ยนได้ ที่ผมเคยพาทุกคนไปเปลี่ยนหน้าปกทำตรงนั้นจะเปลี่ยนได้ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเนี่ยผมเข้ามาที่หน้า YouTube นะครับ หน้า YouTube ที่เป็นหน้าเสมือนหน้าเบราว์เซอร์เขาเรียกว่าหน้าเบราว์เซอร์ YouTube ไม่ใช่หน้าแอปพลิเคชันนะคนละอย่างกันจะสับสน แล้วก็แตะเข้ามาครับ โทษนะครับ อันนี้เข้ามาหน้ามาแล้ว โอเค กดมาที่ ตัวเลือกที่2นะครับ ไอคอนที่2ที่เป็นรูปวิดีโอนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนนะ คลิปนี้ก็จะยาว นี่จะเจอคลิปเราแล้วนะครับ มันยังเป็นสถานะส่วนตัว วิธีเปลี่ยนก็จิ้มเข้าไปที่ วิดีโอที่เราจะเปลี่ยนตึ้งแล้วก็จะมีรูปดินสอนะครับ แตะเข้าไป มันจะเป็นรูปเล็กๆ ท่านผู้ชมสามารถขยายซูมเข้าซูมออกได้ นี่นะครับเขาก็จะสุ่มมานะครับ สุ่ม รูปหน้าปกมาให้เรา3ที่ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็กดเปลี่ยนนะครับ ตึ้งเปลี่ยนได้3อย่าง อันนี้คือระบบเขากำหนดเอง แต่ถ้าเราอยากเอาหน้าปกของเราเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นใน YouTube ช่องอื่นๆนะครับ ที่หน้าปกสวยๆเขาทำยังไง ต้องอัปโหลดครับ เราต้องไปแต่งรูปเป็นขนาด 16:9 แล้วก็แต่งมาสวยๆแล้วก็มาอัปโหลดในตรงนี้นะครับ อัปโหลดขนาดย่อเนี่ย อัปโหลดภาพขนาดย่อ อันนี้คือรูปหน้าปก เปลี่ยนตรงนี้ พอเปลี่ยนเสร็จก็กดบันทึก นี่บันทึกเรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปดู ที่หน้านะครับ ตัวนี้เป็นส่วนตัวใช่ไหม เราจะเปิดเราก็กดไปที่ส่วนตัวปุ๊บ เลือกมาที่สาธารณะ จากนั้นกดเผยแพร่ ตัวนี้เผยแพร่เรียบร้อยเดี๋ยวกลับไปดูที่แอปพลิเคชันทีนี้ ต้องใช้ควบคู่กันเบราว์เซอร์กับแอปพลิเคชัน นะครับกดเข้าไปดูที่ช่องของเรา นี่มาแล้วครับวิดีโอที่ฉันอัปโหลดนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้ว ใคร search มาเจอ คลิปของเราก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ หน้าปกประมาณนี้ ชื่อคลิปประมาณนี้ แล้วก็กดเข้าไปดูอะไรอย่างนี้ แต่ทำให้กด ปิดไว้ก่อน การอัปโหลดคลิปก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป